วันนี้ ทำอะไรคะ
ก็น้ำปลาหวานลูกสาวหมดไง
<laughs> ได้มะม่วงมาเยอะด้วย ได้มะม่วงป้าฉิมมาเยอะด้วย
ได้มะม่วง เยอะ
นี่คุณแม่ก็เลย
น้ำปลาหวานก็หมดพอดีแม่ก็บรรเลงน้ำปลาหวานให้หน่อย
ทำน้ำบรรเลงน้ำปลาหวาน
พอดีว่ากุ้งแห้งมีอยู่
อ่า อันนี้
ขั้นตอนแรกแม่ก็เคี่ยวน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลา
อืม
น้ำตาลปี๊บกับน้ำปลา แล้วก็กุ้งแห้งนี่แช่น้ำไว้พักใหญ่แล้ว แช่น้ำไว้พักหนึ่งแล้วก็พอมันนิ่มพอสมควรแม่ก็เอามาตำ
อืม จ้ะ
ตำไม่ต้องแหลกมาก
อืม
ก็ตำให้พอมัน ยังเป็น ชิ้นอยู่บ้าง
อืม
ก็ใส่ลงไปเลย ก็หอมแดงซอยกับพริกขี้หนู
อืม
หั่น ใส่ลงไปเคี่ยวเลย
<laughs>
ไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนมากๆเลย
เดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้นะคะ อืม เข้มข้น
กุ้งแห้งก็กุ้งแห้งอินทรีย์เลยแหละ กุ้งแห้งแบบว่า ปลอดสารพิษน่ะ
ว้าว
กุ้งแห้ง
โถ
กุ้งแห้งตากในในใน อุโมงค์พลาสติกอ่ะ
โอ้ค่ะ ว้า
ไปซื้อมาจากแหล่งเลย
ว โอ
ซื้อ้มาจากข้างอุโมงค์นั่นเลย
โอ้
ซื้อมาจากข้างมุ้งเลย
ข้างมุ้งเลย น่ากินมากค่ะ อ๋อสีสัน
กุ้งแห้งกลางมุ้ง
สีสันชวนรับประทาน
สีสันดู พอเป็นน้ำปลาหวานอยู่นะ
แน่
<laughs> แม่ก็ไม่ค่อยถนัดนะก็
โอ้ยน่ากินมากค่ะ อืม
ก็เคี่ยวสักพักให้บอกมันมันดี ชิมชิมรสก่อน เคี่ยวให้จนมันข้นเหนียวเหนียวหน่อย
นี่หนูชิมเหรอคะ
ระวังร้อนนะ
อืม อร่อยแล้วแม่
อร่อยแล้วใช่ไหมได้รสชาติเลยไหม
อร่อยเลยค่ะ
โอ้
อื
ไม่ต้องเติมอะไรเลยนี่ไม่เคยทำนะ
ม อันน่ะ
<laughs> แม่ไม่เคยทำน้ำปลาหวานเลยตั้งแต่เกิด
อืมแม่คะ เหมือนที่เขาขายเลยค่ะ
นะ
อืม รสชาติแบบโหได้เลยแม่
อ่าเดี๋ยวเคี่ยวให้มันเหนียวหน่อยแล้วก็เป็นอันใช้ได้
โอเค ขอบคุณค่ะ ดูหน้าคนทำสักนิดนึง ท้ายสุด อืม อร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ของโปรดลูกสาวค่ะ มะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ
<laughs>
<laughs>
เห็นชอบซื้อมากินอยู่แม่ทำให้เองดีกว่า
อืม
มันรู้ที่มาที่ไปอ่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
น้ำตาลปี๊บบ้านเรากุ้งแห้งบ้านเรา
อืม
กุ้งแห้งแถวบ้านเราน้ำตาลปี๊บแถวคล้ายๆตัวเนี้ยรู้ที่มาที่ไปหมด
มัน อืม ซีดเลย <laughs> แต่ดึกไปหน่อยเดี๋ยว
<laughs>
ไอ เอฟ แตกนะคะ <laughs>
เก็บไว้เย็นแล้วกินพรุ่งนี้
ชิม อ่า ชิมก่อน ชิมก่อน อร่อยค่ะ อืม เป๊ะ เห็นไหมล่ะ
ไม่ต้องหวานอีกนิดนะ
ไม่ต้อง
อืม อืม
โอเคเลยค่ะ เป๊ะเลย เรียบร้อย มีน้ำปลาหวานไว้กินกับ มะม่วง กระทะใหญ่ไม่ต้องซื้อนะคะ อร่อยมากค่ะ